มาจากตีกอล์ฟก็เอาถุงเท้ามาฝากเมีย หอมไหม
Sorry?
เออ ไม่หอม
Barbecue food ready?
Not yet.
Oh, let me go away.
เออ bye bye ไปเลยไปเลย เอาเอาที่รัก บ้านอยู่ทางนี้ บ้านอยู่ทางนี้
Oh.
เปิดเลยจ้า ควา
Voila!
ม <laughs> ไม่มีอะไร นี่คืออะไร
Oh.
ไม่มีอะไรเลย ใส่หมูลงไปเลยจ้า ใส่หมูลงไปเลย ใส่หมูก็ลีลาลีลานะพ่อใหญ่ อืมอืมเออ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  เรียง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 หมูไป อืม Enough this one. โอ้โห เต็มแล้วจ้า เต็มแล้วจ้า
Oh.
เต็มแล้วจ้า
Oh.
<laughs> อ่ะปิดผ้าอบจ้า
Voila!
โอ้ย ควันขโมงเชียว เธอเธอมีที่หนีบนะ เออ บอกแล้ว นี่นี่นี่ เออ นั่นแหละ Hurry up, hurry up. Dark already honey. เออเฮ้ยเนาะ <laughs> ไม่แล้วไม่แล้วเร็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 ว ขัดใจแม่บ้านจริงๆเลย มาให้ช่วยอีกนะ ใช่ธรรมดาที่ไหน เออเออร้อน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 เอ้ย สุกหรือยังคะ
Under control.
ดัน เออ <laughs> อาหารอร่อยก็ตรงนี้แหละ <laughs> เออ อุ้ยทุกคนน่าทานมาก โอ้หัวจะปวด <laughs> เออทำไมทำไมอาเธออารมณ์ดีขนาดนั้น เออน่ะเออเอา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  <laughs> โอ้ย ไปเลยดำๆน่ะไปเลย
Share this side. Testing.
เอาไปเลยดำๆเลยนะ <laughs> ยังไงคะ เนี่ยแฮมน้ำจิ้มด้วย มีน้ำจิ้ม มีข้าวเหนียวด้วย
All right, Mac.
อร่อยมาก อืมยังไม่ทันได้กลืนอร่อยมากแล้ว พูดอ่ะพูดอ่ะโอ้ยแซ่บ
Mm.
อืมแซ่บ โป่ง มัวแต่กินนะ เดี๋ยวในเตาไหม้ก่อนนะ
Mm.
ดูสิ
Oh.
ไหม้เกือบหมด โอ้โห ไม้ไหม้หมดแล้ว ไฟแรงก็บอกแล้ว มีจิ้มน้ำจิ้ม โอ้โหเอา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 หมุนหมุนหมุน สลัดสลัดเอออันน่ะ เอ้ยแสบ โอ้ยหยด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  <laughs> นี่ไหนเออ ก็บอกแล้วว่ามันหยด
อืม
อืมอร่อย อืมไอ้พริกด้วย เออ อ๋อเย่